สวัสดีครับ ที่นี่นะครับเพจชุดพ่นหมอกราคาถูก Nhydrofarm นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการใช้งานในชุดนะครับ 999 บาทนะครับ ครบชุดนะครับ เซตนี้จะมีปั๊มนะครับ จะมีเซตปั๊มที่ต่อไฟ แล้วก็จะมีตัวชุดที่ต่อกับก๊อกน้ำให้ด้วยนะครับ เป็นสายไฮโดรเดี๋ยวเรามาไล่อุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวที่1ครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับสำหรับแปลงไฟบ้าน 220 โวลต์ให้เข้ากับปั๊มนะครับ มาดูตัวที่ 2 ก็จะเป็นเจ้าตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ปั๊มเนี่ยก็ทำหน้าที่เพิ่มแรงดันนะครับสำหรับให้หัวพ่นหมอกนะครับ หรือว่าหัวพ่นละอองน้ำเนี่ยสามารถใช้ได้ดีแล้วก็มีน้ำออกที่เสถียรนะครับ ปั๊มเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่ทำน้ำเข้านะจะอยู่ด้านซ้ายคือด้านนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำออกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ติดตั้งชุดลดสายเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะไปต่อกับสายไมโครนะครับ ที่มีขนาด 5/7 นะครับ อันนี้ก็จะใช้เข็มขัดสแตนเลสรัดให้นะฮะอย่างแน่นหนาเลย ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้เลย ผมต่อให้แล้ว ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 มันก็จะมีตัวนี้นะครับ ต่ออยู่ข้างหลังเป็นไฟ เป็นสายไฟขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ผมได้ต่อกับแจ็คตัวเมียให้แล้วนะครับขั้วบวกขั้วลบ ซึ่งตัวนี้ก็เอามาต่อกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งท้ายอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะมีแจ็คตัวผู้อยู่ เราก็เอามาต่อเข้ากันอย่างนี้นะครับ ตอนใช้งานนะครับ แค่นี้ฮะโอเคถัดผ่านไป 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เราต้องใช้ตัวสายยางใสนะครับ หรือสายยางขุ่นก็ได้นะครับ ขนาด 3 หุนแล้วก็มีกรองนะครับ กรอง ตัวนี้จะใช้สำหรับจุ่มลงไปในน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ปั๊มเนี่ยดูดน้ำผ่านทางกรองนะครับ เพื่อกรองสิ่งสกปรกนะครับ ไม่ให้เข้าไปที่ปั๊มนะครับ เพราะว่าน้ำที่เราจะไปใช้เนี่ย มันจะต้องออกไปทางเจ้าหัวพ่น ซึ่งหัวพ่นเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับ บางหัวนี่ก็เล็กขนาด 0.1 มิลเลยนะครับ เล็กมาก แล้วก็มีชิ้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกได้นะครับนะถอดกดตรงนี้หน่อย อันนี้ก็ไปต่อกับสายยางได้นะครับ ต่อกับสายยาง4 หุนได้นะครับ อันนี้ก็ไปต่อกับ สำหรับต่อก๊อกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลงสายนะครับเมื่อเรามาติดอย่างนี้นะครับให้ดังแก๊ก มันจะไป ใช้สำหรับต่อก๊อกแล้วก็เสียบสายไมโครได้นะฮะ อันนี้เหมาะสำหรับเดินสาย ชุดพ่นหมอกเนี่ยไม่เกิน 15 เมตรนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็หัว พ่นหมอกที่ควรใช้ก็คือจะต้อง 0.5 มิลขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ 0.1 ถึง 0.4 เนี่ยน้ำไม่ออกนะครับ เพราะแรงดันก๊อกเนี่ยมันไม่พอต้องใช้ปั๊มตัวนี้ช่วยนะครับ โอเคตัวนี้แล้วก็มี ตัวนี้เป็นหัวพ่นหมอกส้มนะครับ หัวพ่นหมอกส้มตัวนี้จะมีขนาดหัวเนี่ยอยู่ที่ 0.5 นะครับ ตัวนี้มีข้อดีคือมันสามารถปรับนะครับ เนี่ยมันหมุนปรับได้นะครับ แล้วก็ถอด หัวเนี่ยออกมาได้ด้วยนะครับ เห็นไหม ก็จะมี ขนาดของหัวอยู่ เวลาหัวตันเนี่ยเราก็สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตวิธีการต่อนะครับ ก็จะมีหัวพ่น อันนี้เขาเรียก2ทางนะครับ คือต่อระหว่างสายสายกับสาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ทางเดียวสำหรับต่อปิดสาย อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือสายนะครับ อันนี้ผมใช้สั้นๆนะครับ เอาไว้เทสให้ดูนะครับว่า ต่อยังไงนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ครบแล้วนะครับ พร้อมใช้พร้อมต่อเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ย เราเอาตัวปั๊มมาก่อนเลย นะครับ เอาตัวปั๊มมาก่อนนะครับ ต่อสาย นี่สายดูดน้ำนะครับ มันก็จะมีฝั่งที่เป็นกรองนะครับ ฝั่งที่เป็นกรองแล้วก็เราก็เอาฝั่งที่เป็นสายเนี่ยต่อเข้าไป ยัดเข้าไปเลย ฝั่งนี้เราไม่ต้องล็อกนะครับ เพราะว่ามันดูดน้ำเข้าไป มันไม่มีแรงดันออก เพราะฉะนั้นสายไม่มีทางหลุดแน่นอน ฝั่งนี้ที่ผมจะต้องล็อกสแตนเลสเนี่ยข้อต่อสแตนเลสเพราะว่ามันมีแรงดันออก ถ้าเราไม่ล็อกตัวนี้นะฮะไอ้ตัวเนี้ยมันจะโดนแรงดันน้ำแล้วก็หลุดออกไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานเป็น ตัวปั๊มแรงดันนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกทางนี้นะครับ เมื่อเราต่ออย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็เอา ตัวนี้จุ่มลงไปในบ่อเลยนะครับ ต้องหาอะไรกดมันนิดนึงนะครับ หรือว่า ยึดไว้นิดนึงอย่าให้มันลอยออกมาเพราะตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะ มันก็จะลอยขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ผมให้ไป2 เมตรนะสาย โอเค เมื่อเราต่ออย่างนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้เราก็เอาสายไมโครนะครับ ต่อกับตัวรถสายที่ผมต่อไปให้เลย ก็คือ ต่อเนี่ย ยัดเข้าไปให้สุดนะครับ ยัดเข้าไปให้สุดเลยนะครับ พอสุดแล้วเนี่ยเราก็ไปไล่สายไมโครจริงๆเนี่ย ในชุดอาจจะมี 20 เมตรเลยนะครับ 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยต่อก่อนนะครับ นี่ ระหว่างทางนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสายไมโครอีกเส้นหนึ่ง นะครับตัดสายไมโครไปเนี่ยเรามาต่อให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ โอเค ต่อปั๊ม ฝั่งนู้นน้ำเข้าปั๊มนะครับ แล้วก็ต่อกับตัวรถสายไมโครหัวพ่น ผมขออนุญาตต่อหัวเดียวให้ดูนะครับตัวนี้ก็ปรับได้นะแล้วก็ต่อให้แน่นนะครับตรงนี้ต่อให้แน่นถ้าใครอยากให้แน่นเนี่ยเอา cable tie นะครับ cable tie เนี่ยรัดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะแถม cable tie ไปให้นะครับรัดตรงนี้เลยให้แน่นเลยนะฮะให้สายกับตัวชุดพ่นเนี่ย สายกับตัวข้อต่อเนี่ย มันสนิทกันเลยนะครับ ส่วนปลายเราก็ใช้ ที่เป็นหัวเดี่ยวอย่างนี้นะครับ ปิดปลายสาย โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ไปติดตั้งเราก็ไปเดินสายนะครับเราใช้ cable tie เนี่ย ยึดเอาว่าเราจะเดินสายเนี่ยไป ในทิศทางไหนนะครับ หลังจากนี้พอเราต่อฝั่งนี้เสร็จแล้วฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ต่อกับก๊อกนะครับก็ยังไม่ต้องใช้เดี๋ยวอันนี้ผมจะต่อปั๊มให้ดู อันนี้เราเอาไปลงไปในน้ำนะครับที่ผมบอกไปตอนแรกฝั่งนี้เราต่อครบแล้วตัวนี้ปั๊ม ตัวนี้ไปจุ่มลงไปในน้ำนะครับนะอันนี้ไปเดินนี่เป็นปั๊มต่อลงไปในน้ำปั๊มเนี่ย ห้ามโดนน้ำนะครับต้องเอาไว้ในที่ร่มห้ามโดนน้ำห้ามโดนแสงนะครับตัวปั๊มเนี่ยเพราะฉะนั้น เดินสายตัวนี้เผื่อไว้หน่อยยาวๆหน่อยนะครับแล้วตัวนี้ก็ยาวๆหน่อยก็ได้ตัวนี้ก็เข้าไปที่บ่อน้ำหรือว่าเป็นถังพักน้ำก็ได้นะฮะเราหย่อนลงไปตัวนี้ห้าม โดนน้ำนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูระบบไฟกัน ไล่ลงมาตึ๊ดๆนะครับตัวนี้มันมีสายใช่ไหมที่ผมบอกตอนแรกว่ามันมีหัวแจ็คตัวเมียอยู่นะครับ มีแจ็คตัวเมียอยู่ วิธีการต่อตัวนี้นะครับ เราเซตตัวนี้ก่อนตัวนี้อย่าเพิ่งต่อนะครับ เราไปเอาปลั๊กมา ผมลากปลั๊กมา อันนี้ปลั๊กไฟนะ เราก็ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ก่อนเราใช้ ตัวนี้มันก็จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งที่ เป็นหัวต่ออย่างนี้นะครับกับเป็นหัวต่อแบบนี้ หัวต่อแบบนี้ก็คือต่อเข้าไฟบ้านเลย220 โวลต์นะครับเอาเสียบไปเลย ปุ๊บนะครับ เสียบไปแล้ว วางปั๊มไว้นะครับ ผมเสียบไฟแล้วนะทีนี้เราเอาหัวนี้มาต่อนะฮะ ปั๊มก็จะทำงานนะครับจะมีเสียงดังหน่อย เสียบไปดู เปิดไฟ เรียบร้อยอันนี้คือครบวงจรแล้วนะครับตอนนี้ปั๊มทำงานแล้ว ได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะ ในกรณีที่เราเสียบปลั๊กแล้วแต่ ปั๊มมันไม่ดูดน้ำเนี่ย มันมีอากาศอยู่ในนี้นะครับวิธีแก้ไขก็คือให้เราถอดตรงนี้ออก ถอดตรงนี้ออกนะครับ ถอดเสร็จเนี่ยถอดสายนี้ออก ถอดสายนี้ออกแล้วก็ เอาน้ำเนี่ย เอาน้ำนะครับ ใส่เข้าไปในสายนี้ให้เต็มนะครับ แล้วก็ลองเปิดสายใหม่ เพื่อไล่อากาศในนี้ออกให้หมด ในนี้จะต้องมีน้ำอย่างเดียวนะครับ ในกรณีที่น้ำมันไม่ออกเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องมันน็อกน้ำเนอะช่วงแรกๆเนี่ยลูกค้าจะเจอกันบ่อย นะครับ ผมก็ให้วิธีเราเอาออกตัวนี้ออกเพื่อตัดไฟก่อนไม่อันตรายนะไม่ตัดไฟแล้วเราก็ เอาสายตรงนี้ออก หรือ เอาสายนี้ออกก่อนเนี่ย สายนี้ออกก่อน แล้วเราก็เสียบสายนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ เปิดตัวนี้ ให้น้ำอ่ะมันออกเฉยๆก่อน คือมันดูดเข้าแล้วก็ออกเฉยๆ โดยที่เรายังไม่ต้องเสียบสายตัวนี้นะครับ เนี่ย มันมีน้ำค้างอยู่นะครับ เพื่อให้มันมีน้ำอยู่ในระบบตรงนี้ให้ครบ พอน้ำมันมีน้ำเต็มแล้ว มันไม่มีอากาศแล้วเนี่ย เราเสียบตัวนี้มันจะหมดปัญหาในเรื่องของเครื่องน็อก ก็คือ เครื่องเปิดไปพ่นน้ำไปแป๊บเดียวเอง เครื่องมันจะค้างนะครับ สาเหตุมันเนื่องมาจากมันมี ฟองอากาศอยู่ในนี้นะครับ ให้ไปเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าจุ่มลงไปในน้ำหรือเปล่า บางทีมันลอยขึ้นมา แล้วลูกค้าบอกว่า เอ้ยทำไมน้ำมันไม่ออก ไอ้ตัวนี้มันลอยฮะ ต้องลองเช็คดูสัก2ส่วน3ส่วนนะครับ ยังไงมีปัญหาอะไรเนี่ยโทรมาปรึกษาผมที่เพจได้นะครับ มันมีเบอร์อยู่ หรือไม่ก็ ทักแชทเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ผมขออนุญาตปิด สวิตช์ก่อน โอเค เสียงมันจะดังนิดนึงนะ เมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกว่า ในกรณีที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วเนี่ย แล้วเครื่องมันทำงานไปประมาณ 20-30 วินาทีเนี่ย แล้วมันหยุดไปเฉยๆนะครับ นั่นแสดงว่าเครื่องมันน็อกอากาศเนี่ย ในตัวนี้มันมีอากาศอยู่ วิธีแก้ก็คือ ให้คุณเนี่ยดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดึงปลั๊กออกก่อนเลย ดึงสายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงสายนี้ออกนะครับ เสียบสายนี้เข้าไปใหม่ เอาตัวนี้ไปจุ่มในน้ำนะครับ ไปจุ่มในน้ำนะไม่ให้ลอย จุ่มในน้ำเสร็จ ก็มาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะครับ เปิดไฟ พอเปิดไฟแล้วนะครับ ให้น้ำมันดูดเข้ามา แล้วก็ให้มันโฟลว์ออกสักพักหนึ่งนะ ประมาณ สัก1นาทีหรือ2นาทีนะครับ คุณค่อย ดึงสวิตช์ออก หรือดึงตัวนี้ออกก็ได้นะครับ แล้วก็ ไปเอาสาย พ่นหมอกเนี่ยมาเสียบ แล้วก็เปิดใหม่ ทีนี้เครื่องตัวนี้จะทำงานเนี่ย ควรจะให้เขาพัก ก็คือเขาสามารถทำงานต่อเนื่องได้1 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปิดครั้งหนึ่ง ที่เพจชุดพ่นหมอกของผมเนี่ยก็จะมีตัว timer นะครับ ที่เป็นตัวตัดไฟ ซึ่งคุณสามารถตั้งได้เลยว่าคุณจะให้เปิดเนี่ย2ชั่วโมง 3 ชั่วโมง มันก็จะเป็นสวิตช์ ต่อเข้ากับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ เราจะใช้ตัวนี้ต่อเข้ากับสวิตช์ timer อีกตัวอีกทีหนึ่งนะฮะเมื่อ timer มันตัดไฟเนี่ย มันก็จะไม่จ่ายไฟเข้ากับตัวนี้ มันสะดวกสบายตรงที่ว่าเวลาเราไม่อยู่บ้านน่ะ เราก็สามารถตั้งเปิดปิดปั๊มเองอัตโนมัติได้นะฮะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ผมมารีวิววิธีการต่อ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหา ของตัวปั๊มพ่นหมอกให้นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็เดี๋ยวสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ 12 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปขอบคุณมากครับ